ครับในเรื่องของ คัมภีร์สุตตันตปิฎกนะครับ สุตตันตปิฎก มาถึงใน หัวข้อที่ว่าจุลศีลนะครับจุลศีล ในข้อ2นะครับ ในข้อ2ข้อที่1จบไปแล้วข้อต่อไปข้อที่2เรื่องจุลศีล ดูกระภิกษุทั้งหลายก็เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคตจะพึงกล่าวด้วยประการใด นั่นมีประมาณน้อยนักแลยังต่ำนัก เป็นเพียงศีล ดูกราภิกษุทั้งหลายข้อที่ปุถุชนกล่าวชมตถาคตจะพึงกล่าวด้วยประการใดซึ่งมีประมาณน้อยยังต่ำนักเป็นเพียงศีลนั้นเป็นไฉน ข้อที่3ดูกราภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคตพึงกล่าวเช่นนี้ว่า1สมณโคดมละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันดะวางศาสตรา มีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ 2พระสมณโคดมละการลักทรัพย์เว้น ขาดจากการลักทรัพย์รับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเป็นผู้ สะอาดอยู่ ข้อที่3พระสมณโคดมละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกล เว้นขาดจากเมถุนอันเป็นกิจของชาวบ้าน ข้อที่4ดูกราภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคตพึงกล่าวเช่นนี้ว่า4พระสมณโคดมและการพูดเท็จเว้น ขาดจากการพูดเท็จพูดแต่คำจริงดำรงคำสัตย์มีถ้อยคำเป็นหลักฐาน ควรเชื่อได้ ไม่พูดลวงโลก ข้อที่5สมณโคดมพระสมณโคดมและคำส่อเสียดละคำส่อเสียด เว้นขาดจากคำส่อเสียดพึงฟังจากข้างนี้แล้ว ไม่ไป บอกข้างโน้น เพื่อให้คนหมู่นี้แตกร้าวกันหรือฟังจากข้างโน้นแล้วไป แล้วไม่มาบอกข้างนี้ เพื่อให้คนหมู่โน้นแตกร้าวกัน สมานคนที่แตกร้าวกันแล้วบ้างส่งเสริมคนที่พร้อมเพรียงกันแล้วบ้าง ชอบคบผู้พร้อมเพรียงกันยินดีในคนผู้พร้อมเพรียงกันเพลิดเพลินในคนผู้พร้อมเพรียงกัน กล่าวแต่คำที่ทำให้คนพร้อมเพรียงกัน 6พระสมณโคดมละคำหยาบเว้นขาดจากคำหยาบกล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษ เพราะหูชวนให้รักจับใจเป็นของ ชาวเมืองคนส่วนมากรักใคร่พอใจ7พระสมณโคดมละคำเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริงพูดแต่คำที่เป็นจริง พูดอิงอรรถ พูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำมีหลักฐานมีที่อ้าง มีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์ โดยการอันควร8สมณโคดม8พระสมณโคดมเว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตคาม9พระสมณโคดมฉันหนเดียวเว้นการฉันในราตรีงด จากการฉันในเวลาวิกาล10พระสมณโคดมเว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล11พระสมณโคดมเว้นขาดจากการทัดทรงประดับและตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานแห่งความแต่งตัวอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว12พระสมณโคดมเว้นขาดจากการนั่งนอนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่13พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับทองและเงิน14พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับธัญญาหารดิบ15พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบ16พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับสตรีและกุมาร17พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับทาสีและทาส ฟังไว้นะคนที่ชอบเลี้ยงเด็กคนที่ชอบเอา ญาติโยมไปดูแลไปรักษาเนี่ยมันผิดหมด18พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับแพะและแกะอันนี้ก็ไม่ให้เลี้ยง19พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับไก่และสุกรหมูก็ไม่เลี้ยงไก่ก็ไม่เลี้ยง20พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับ ช้างโคม้าและลา21พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับไร่นาและที่ดิน22พระสมณโคดมเว้นขาดจากการประกอบ ทูตกรรม และการรับใช้23พระสมณโคดมเว้นขาดจากการซื้อการขาย24พระสมณโคดมเว้นขาดจากการโกงด้วยตราชั่งการโกงด้วยของปลอมและการโกงด้วยเครื่อง ตวงวัด 25พระสมณโคดม <coughs> ขออภัยโยม เว้นจากการรับสินบน การล่อลวงและการตลบตะแลง26พระสมณโคดมเว้นขาดจากการตัดการฆ่าการจองจำการตีชิงการปล้นและการโชค จุลศีล มัชฌิมศีลนะครับ ดูกราภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งเมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคตพึงกล่าวเช่นนี้ว่า1สมณโคดมเว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตคาม เช่นอย่างที่ สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ประกอบ การพรากพืชคามและภูตคาม เป็นป่านนี้คือ พืช เกิดแต่งาเกิดแต่เง่านะพืชนี้เกิดแต่เง่า พืชเกิดแต่ลำต้นพืชเกิดแต่ผลพืชเกิดแต่ยอดพืชเกิดแต่เมล็ด เป็นที่ครบห้านะ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการบริโภคของที่ ทำการสะสมไว้เช่น อย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังประกอบการบริโภคของที่ทำการสะสมไว้เห็นป่านนี้คือสะสมข้าวสะสมน้ำ สะสมผ้าสะสมยานสะสมที่นอนสะสมเครื่องประเทืองผิวสะสมของหอมสะสมอามิตร พระสมณโคดมเว้นขาดจากการดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญทาบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล เห็นป่านนี้ คือการฟ้อนการขับร้องการประโคมมหรสพมีการรำเป็นต้น การเล่านิยายการเล่นปรบมือการเล่นปลุกผีการเล่นตีกลอง ฉากภาพบ้านเมืองที่สวยงามการเล่นของคนจันทานการเล่นไม้สูงการเล่นหน้าศพชนช้างชนม้าชนกระบือ ชนโคชนแพะ ชนแจะชนไก่ ชนรบ อะไรเนี่ยรบนกกับกระทา แล้วก็รำ กระบี่กระบองมวยชกมวยปล้ำ การรบ การตรวจพลการจัดกระบวนทัพกองทัพอันนี้คือเว้นนะ ที่ไล่มาทั้งหมด สมณโคดมพระสมณโคดมเว้นขาดจากการ ขวนขวายเล่นพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันภาชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังขวนขวายเล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเห็นปานนี้คือเล่นหมากรุก หมากรุกแถวละ8ตาแถวละ10ตาเล่นหมากเก็บเล่น อะไรเล่นดวดนะเล่นหมากไหว เล่นโยนบ่วงเล่นไม้เห่ง เล่นกำทายเล่นสับสกาหรือเล่นสกาน่ะ เล่น ป่าใบไม้ เล่นไถน้อยๆเล่นหก คาเมน เล่นกังหันเล่นตวงทรายเล่นรถน้อยๆเล่นธนูน้อยๆเล่นเขียนทายกันเล่นทายใจ เล่นเรียนคนพิการ ใช่ไหม อันนี้คือห้ามนะพุทธเจ้าต้องเว้นนะ พระสมณโคดมเว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่เห็นป่านนี้คือเตียงมีเท้ากินประมาณมีเท้าเกินประมาณ เตียงมีเท้าทำเป็นรูปสัตว์ร้าย ผ้าโกเชา ขนยาวเครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะวิจิตร ด้วยลวดลาย <coughs> เครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะสีขาว เครื่องลาดที่มีสันฐานเป็นช่อดอกไม้เครื่องลาดที่ยัดนุ่น เครื่องลาดขนแกะวิจิตรด้วยรูปสัตว์ร้ายมีสีหะ และเสือเป็นต้น เครื่องลาดแกะมีขนตั้งเครื่องลาดขนแกะมีขนข้างเดียวเครื่องลาดทองและเงิน แจไหม เครื่องลาดไหม ลิบทองนะเครื่องไหมคลิปทอง และเงิน เครื่องลาดขนแกะ จุนางฟ้อน16คน เครื่องลาดหลังช้างเครื่องลาดหลังม้าเครื่องลาดในรถ เครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์ ชื่ออาชินะ อันมีขนอ่อนอ่อนนุ่มเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชะมดเครื่องลาดมีเพดานเครื่องลาดมีหมอนข้าง นะอันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอฝากนะเดี๋ยวค่อยฟังต่อก็อย่าลืมกดติดตามนะ ในเรื่องพระสุตตันตปิฎกนะโยมเรามาถึงหน้าที่7นะก็ไปต่อหน้าที่7จบไปแล้วหน้าที่6ก็ขอเจริญพร